สวัสดีค่ะ ทิพย์คนหนึ่งนะคะที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอาการปวดข้อปวดกระดูกนะคะด้วยที่ที่ผ่านมาเราทำงานหนักแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลร่างกายตัวเองสักเท่าไหร่พอ พอเราเริ่มอายุมากขึ้นมันก็จะมีอาการปวดข้อนู่นนี่นั่นตามมานะคะก็เลย ทิพย์ก็เริ่มหันมาออกกำลังกายทีนี้เนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีท่าบางท่าที่มันต้องใช้ข้อมือนะคะอย่างท่าวิดพื้นอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเล่นแล้วรู้สึกว่ามันปวดอย่างเงี้ยค่ะข้อข้อมือช่วงนี้ค่ะปวดมันจะปวดแป๊บๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ ออกกำลังกายแล้วก็เหมือนเล่นได้ไม่เต็มที่เราก็ไปบ่น บ่นในที่ทำงานให้น้องน้องที่ทำงานได้ยินเขาก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการ ดูแลบำรุงกระดูกมายี่ห้อหนึ่งนะคะก็เลยก็เลยได้ลองสั่งมาทานดูนะคะสินค้าที่น้องแนะนำก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ Hori S Collagen ค่ะก็คือ มันเป็นสินค้าเกี่ยวกับการดูแลบำรุงกระดูกนะคะก็ ทิพย์ก็สั่งมาหนึ่งกล่อง ก็ทานไปสัก ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ อาอาการที่มันรู้สึกว่าเวลาออกกำลังกายแล้วมันปวดตรงข้อเนี่ยค่ะก็ดีขึ้น นะคะตอนนี้ก็จะหมดกล่องแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะคะก็คิดว่าจะสั่งมาทานได้เรื่อยๆนะคะก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าถ้าใครมีอาการเหมือนที่ทิพย์เป็นลองสั่งมาทานดูนะคะแนะนำเลยนะคะตัวนี้